我们前前到的张先生会长，
我很荣幸的资本的颁奖典礼。首先，我要感谢。
ได้ ฝ่ายรู้สู่อาเซียนในวันนี้ มหามงกุฎ มหามกุฎราชวิทยาลัยนักเรียนชุมชนข้างเคียง เก้าทุนทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชั้นมัธยมศึกษา และทุนส่งเสริม ครอบครัว ในนามของผู้ดำเนินการจัดโครง举办此活动的宗旨是希望能够勉励学生有学习。
นครปฐมนะครับวันนี้ก็มีความรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมพิธีครับเด็กมีโอกาสได้เรียนหนังสือให้ทุนการศึกษานี้เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่อาจารย์ต้องขอนะครับ ซึ่งเป็นนักชาวต่างชาติปัจจุบันก็ถือว่าเป็นคนไทยครับท่านได้สัญชาติไทยเป็นการก็ต้องขอขอบคุณด้วยความจริงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เรียนที่ได้รับทุนการศึกษาในวันนี้นะครับก็ขอให้ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ ทุกท่านเคารพนับถือนะครับแล้วก็บารมีของพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
那在这里呢，泰丰有限公司要赞助给国统府。
ขออีกรอบหนึ่งนะคะค่ะ
ต่อไปเป็นรายชื่อของนักเรียนที่จะรับ เด็กชายชานุช จิตประทุม
ไทยก้าวไกลใฝ่รู้สู่อาเซียน ขอขอบคุณ บริษัทไทยเฟิง จำกัด
学校小学五年级。那今天我代表所有学生。
แถวข้างหน้าเวทีนะคะ ไป